อุปาดพี่น้องมาเบิ่งแนวกินหมู่ข่อย
สวัสดีครับพี่น้อง
<laughs> เอาวันนี้มาแต่สาย มากินข้าวท่วมกันกับไทเงินข่อยนี่แม่
เขาจับโทรศัพท์ปุ๊บ
นี่แม่
ว่าสิอัดดิได้มาจากของสาเขาตอนมา
หนึ่งปลาไก่ไต่นำ
พี่น้องเปิ้งกับปุ่น้ขาวขาว
แจ่วป่น ป่นปลาทูแมงดา
บอแม่ซ่องหำมันไหม ซ่องหำเขากับปุ่นขาวขาว
มีขนมจีน ไอเจมบอนห่อมากับข้าวอีเมลัด มาบัดนี้ กิน โอ้ย เบิ่งเฒ่าอันนี้
มากินเนี่ย
แต่งหน้าตั้งแต่บ่ายโมงพุ่นน่ะ
ข้าตะแตงไห่มัวแต่งกับเขาไห่มัว
จักละฟ้าวไปอิหยังกระดอกกระเดือ
มันจะเล่นบ่พูดแต่งหน้าก่อนหมู่
เดี๋ยวเลยมัว
<laughs> แม่มาแม่ มิ่งมากินข้าว ไอ้ยี่บ่กินเตะ
เพื่อนรู้มันนะ
บ่
กินเบิดขอบคุณ <laughs> โลด
นาลีบดินโอ้นาลีบดินกินหลายกว่ามัว
หมอขอบคุณหมอบอกไงเนาะคนนี้
กินผู้เดียวเบิดเกินหมอ
พี่น้องเอ้ย คักคักเบิ่งแนวกิน จำก่อนดอกบาทแรก
หนูจะไปไหน
กินข้าวหนูกินข้าว ไปเดินงานเหรอ
ไปไหนอ่ะ
น้ำลำไยหนึ่งแก้ว คือบ่ท่าธนาคารความ
สองแก้วนะ
มีมะ
ท่
ไก่ไต่ตอน
คือเลยเด็
าแปลงธนาคารไปน้ำมันยังคือกันน้ำเงิน
ไก่ไต่น้ำ
จ้าเอ๋
ไปแล้วกับสาวพี่ๆ มาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันเพิ่มพลังแล้วก็
จ้าเอ๋อีหลาขึ้นนานะครับ
แต่งหน้าขึ้นห้านเด้อบัดนี้
น้องต่ายตัวนั่น